สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจอน Channel มื้อนี้ก็สิพามาเลาะสวนมันยามแลงเนาะพี่น้องสิพามาเบิ่ง สุมอ้ายเพิ่นปลูกมันเนาะ เพิ่นก็พากันปลูก สองสามคนเนาะ สวนมันเพิ่นก็ใหญ่ขนาดพี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ดกันคู่เนาะ เฮ็ดเป็นคู่เป็นคู่เพิ่นก็เสียบเอาพี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆ อ๋อสวนมันเพิ่น ตั้งใหญ่เลย โอ้โหจักไร่เนาะพี่น้อง แต่ส่วนหลายอยู่บ้านเขาสิบ่ได้เอิ้นเป็นไร่เนาะเขาสิเอิ้น ก็บ่ฮู้ว่าเขาเอิ้นอะไร อยู่บ้านบ่จอนเขาเอิ้นเป็นเอ็กตาหรือว่าเอ็กตาล่ะพี่น้องประมาณนี้เนาะบ่จอนก็บ่ค่อยฮู้ปานใด โอ้ทางผู้แม่นเพิ่นเนาะสวนมันเพิ่น อ๋อ เพิ่นกลปีนี้เพิ่นได้จักล้านเด้เนาะ เพิ่นก็ หากเกี่ยวข้าวหน้าแซงแล้วเนาะเพิ่นก็มา ลุยสวนมันต่อ บ่ได้ หยุดบ่ได้เศร้านะเพิ่นก็ ลุยตลอด เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบ่อนเพิ่นปลูกเนาะ แถวนี้แล้วเบิดแหละ บ่ฮู้ว่าเพิ่นใช้เวลาปลูกจักมื้อเด้เพื่อสิแล้วเบิดนี่ ทางพี่สิเป็นแถวเพิ่นยังบ่ทันปลูกเนาะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดเป็นคูเป็นคูไว้ เพิ่นก็สิจ้างรถไถใหญ่เนาะมาเฮ็ดเป็นคูไว้เพิ่นก็สิเอาจกมา ซับซับ โอ้ไหลมันเพิ่นสุดแสงหูแสงตาเลย โอ้ทางพุ่นก็แม่นเนาะโอ้ นี่สิเป็นเถียงเพิ่น เพิ่นกำลังพากันขนลำมันลงจากรถ ทางนี้เพิ่นยังบ่ทันปลูกเนาะยังบ่ทันแล้วก็สิยังเหลือเท่านี้แหละพี่น้อง ที่เพิ่นยังบ่ทันปลูกก็ใกล้สิแล้วแหละเนาะ แถวนี้มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆพี่น้องมีแต่กกบกเนาะ นี่เป็นไร่ หน้าบ้านโพนทันเนาะพี่น้อง มีแต่ไร่แต่สวนเนาะแถวนี้ต่อกันไปติดๆกันไปเลย อ้ายเพิ่นก็มาซอยปลูกเนาะ เพิ่นมาจากมือเลยเด้ ทางนี้สิเป็นลำมันพี่น้อง ลำมันที่เป็นคนลงจากรถเพื่อสิเอามาปลูก ที่หลายอะไรเนาะแถวนี้ ฟากห้องฮึบๆมาแล้วฝนก็สิมาเลยพี่น้อง ตกก็ตกบ่แห้งฝนก็ เมื่อวานนี่ก็ตก ตกแห้งอยู่แต่ตกแป๊บเดียวเนาะ นี่เป็นกอไม้ไผ่บ้าน ส่วนนี้สิเป็นมันที่เพิ่นปลูกก่อนเนาะมันเริ่มติดแล้วพี่น้อง ใบมันเริ่มโป่งแล้ว ทางนี้ก็สิเป็นบอนเพิ่นตัดทอดมันเนาะ ให้เพิ่นเป็นคนตัด ยังมืออะไร มายังมืออะไร
ตามมา
สามมืออ๋อ ให้เพิ่นมาเฮ็ดอยู่ใน สามมือเนาะมาปลูกมัน เพิ่นเอาเลื่อยตัดเนาะ นี่ทิมหมดเลย ทิมหมดนี่ อ๋อ ตัดเอาแต่ตัว กกมันเนาะตัวปลายมันเป็นทิม เป็นกองไว้ในเพิ่นทิมเนาะ อืม ตัดแล้วเพิ่นก็จะเอาไปแช่น้ำไว้เนาะพี่น้องอย่ามันเหี่ยว บ่ปลูกยามกลางเว้นเนาะมันแดดร้อน มื้อนี้บ่จอนก็มาบ้านเนาะพี่น้อง บ่มีคลิปลงสองมื้อนะก็เลย แล่นมาบ้านมาหาถ่ายคลิปเนาะอยู่บ้านก็จักสิถ่ายพี่สร้างพี่น้องเพราะว่า มันก็หลายคนถ่ายเนาะ บ่จอนมาบ้านก็ไข่แน่เนาะมันมีหลายทางไปพี่น้อง ฝนก็บ่ตกเนาะมื้อนี้ ตกลงมานี่แห้งก็ยังไข่เนาะไปหาหยังอึ่ง อึ่งก็ ถ้ามันตกมาแห้งก็ น่าสิมีอยู่เนาะพี่น้องน่าสิมีพอได้จับอยู่ รอบนี้ก็น่าสิเป็นรอบสุดท้ายเนาะจับอึ่ง ว้าได้ยินแต่เสียงนกฮ้องแถวนี้ เจ้าของไร่เพิ่นบ่อยู่บ่ฮู้ว่าเพิ่นไปไส ว่าสิถามเพิ่นเนาะว่า มันจักไร่อยู่นี่นี่ ว่าเพิ่นขายมันปีนี้เพิ่นได้จักล้าน น่าสิได้หลายสิบล้านอยู่พี่น้อง สะออนกับเจ้าเนาะมีสวนไร่สวนมัน รอบๆสวนมันเพิ่นก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง
一、五、一。
อ้ายเพิ่นก็มาสองสามมื้อแหละ โอ้โหเพิ่นจ้างเท่าใดเนาะมาปลูกมันซอย โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่จอนก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อมักอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้บ่จอนนำเนาะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง
一百万。